ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ เอา เอฟ ซี เข้ามาด้วยเนาะเผื่อ เผื่อมี มีมี คนใหม่เข้ามานะคะร้อนจังเลยค่ะขนาดฝนตกนะคะ ลืมปิดเสียงอีก ร้อนมาก ขอบพระคุณมากๆนะคะนะคะคุณนุ้ยสวัสดีค่ะนะคะจากยายจ๋าเนียนนะคะน้องนุ้ยนะคะ น้องนุ้ยคุณน่าน ยายจ๋าเนียนนะคะ ขอบพระคุณนะคะคุณเอื้อนะคะ น้องเคนนะคะขอบพระคุณมากๆ วันที่สิบแปดโน่นนะคะงานที่ลำปางหลวงจะมีอ่ะจะมี เห็นว่าจะมีซอพื้นเมืองด้วย วันที่สิบแปดวันที่สิบหกเนาะ ไปถ่ายเก็บไว้นะคะ เป็นซอก็ยังชั่วหน่อยนะถ้าถ่ายซอมันจะได้วิวดีหน่อยนะคะ น้องนุ้ยนะคะถ้าเสียงเฉยๆไม่ค่อยได้นะคะถ้าไปถ่าย หน้าฮานแล้วได้ <laughs> ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณที่มาให้กำลังใจคุณคำปอนนะคะ น้องอ้ำน้องเคนคุณน่าน ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่มาให้กำลังใจคุณเอื้อนะคะขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณนะคะนะคะนะคะ ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู กินกับข้าวเหนียวนะคะ บางคนก็กินน้ำปูไม่ได้เนาะน้องสีบานกินไม่ได้น้ำปู แต่ไม่เป็นไรที่กินได้หมดนะคะ คุณปัสนีสบายดีครับจากคุณคำปอนนะคะ คำปอนไลฟ์หรือยังตอนเช้าเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไปดูเลย พอยำหน่อไม้เสร็จอยากกินยำหน่อไม้ พอยำหน่อไม้เสร็จก็ ก็มาเนี่ยตักมาแล้วมาตักมาแล้วมาไลฟ์เนี่ย หน่อไม้ไร่นะคะอร่อยหน่อไม้ไร่ ถ้าเป็นหน่อไม้อย่างอื่นไม่อร่อย อะไรก็แพงหมดนะคะตอนนี้มันกำลังแพงนะหน่อไม้ไร่นะ เขาขายกันมัดละสี่สิบบาท แต่แต่ได้ได้สองมื้ออยู่นะคะได้เยอะอยู่ กินสองมื้อไม่หมดนะ <laughs> ขอบพระคุณนะคะ นั่นนะ ก็เหมือนซุปหน่อไม้นั่นแหละเนาะแต่ทางอีสานเขาเรียกซุปหน่อไม้นะ แต่แต่มันไม่ได้ใส่ข้าวคั่วไม่ได้ใส่อะไรนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ได้สิบห้านา